Whole world waiting for us time to go, escaping gravity. We'll be rising high above the rain. Sunset never gonna be the same. Thunder pulling us to outer space, escaping gravity. Escaping gravity.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Nine_SOM วันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun ทรี ดี อัปเดต ยี่สิบห้าจุดหก นั่นเองนะครับผมผมจะนำเสนออาวุธ Pixel Pass Season เป็นอาวุธสุดท้ายนั่นเองนะครับผมกิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับของทะเลทรายที่มีชื่อว่า Golden Sand Season นั่นเองนะครับผม หลังจากผมได้เล่นหลังไมค์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมใช้ตัว Pixel Pass ข้ามจนถึงเลเวลห้าสิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมอาวุธใหม่นี้มีชื่อว่า Desert's Judgement นั่นเองนะครับผมมีความเป็นภาพ สี่ร้อยยี่สิบสาม เป็นอาวุธปืนหลักระดับเทพยิงระยะไกล เก้าสิบสี่ บรรจุกระสุน สี่สิบ นัด เดินเร็ว หกสิบห้า สามารถยิง automatic ได้ กระสุนจะไม่มีวันหมด และรวมถึงโอกาสติด critical นั่นเองนะครับผม การออกแบบของอาวุธนี้นะครับผมผมเห็นครั้งแรกคิดว่าเป็นมีดใช่ไหมครับผมแต่จริงๆแล้วมันเป็นปืนกลด้วยนะครับผมนั่นก็คือเป็นปืนกลมีดทะเลทรายพิพากษานั่นเองนะครับผมส่วน Pixel Pass Challenge เหล่านี้นะครับผมคุณจะสามารถได้ทั้ง skin ใหม่ skin อาวุธใหม่และรูปโปรไฟล์ใหม่นั่นเองนะครับผมคุณจำเป็นต้องปลดล็อก Pixel Pass สีทองก่อนเป็นอันดับแรกนะครับผม ภารกิจแรกเล่น map Teamfight โดยใช้ปืนที่มีชื่อว่า Sandbite ให้ฆ่าศัตรู ห้าสิบ ครั้งนั่นเองนะครับผม ภารกิจที่สองเล่น map Deathmatch สะสมแต้มสกอร์ เก้าหมื่น point นั่นเองนะครับผม ภารกิจที่สามทำภารกิจ Pixel Pass ให้ถึงเลเวล ห้าสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับผม ภารกิจที่สี่ชนะสามครั้งโดยใช้ปืนระดับตำนานไม่ใช้สัตว์เลี้ยงไม่ใช้อุปกรณ์เสริมนั่นเองและภารกิจสุดท้ายชนะ สี่สิบ ครั้ง map ไหนก็ได้นะครับผม หลังจากคุณทำภารกิจห้าอย่างเหล่านี้นะครับก็จะได้ทั้ง skin ตัวละครใหม่นี้นั่นเองนะครับผมก็เป็นลักษณะเป็นตัวละครเหมือนจินนี่ในเทพนิยายนั่นเองนะครับผม skin อาวุธใหม่นี้ก็จะมีชื่อว่า Golden Witch Blade Skin นั่นเองนะครับผมจะเป็นลักษณะเป็นปืนที่มีรูปประดับเป็นทองนั่นเองนะครับผมและมันจะมีตะเกียงพิเศษด้วยนะครับผมเวลาคุณยิงปุ๊บมันจะมีตรงควันด้วยนะครับผมเป็นกานั่นเองรูปโปรไฟล์ในเกมก็จะมีชื่อว่าอาซาเดอจินนั่นเองนะครับผม Golden Sand Season ก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปแนว Pixel Gun ทรี ดี เก่าๆนะครับผมสามารถกดย้อนดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผมคลิปที่แล้วผมเล่น map Teamfight ใช่ไหมแต่รอบนี้มี map หนึ่งกลับมานะครับผม และที่สำคัญคือนะครับคุณสามารถใช้ปืนนี้ยิงไม่มีวันจำกัดนั่นเองนะครับก็คือไม่มีวันหมดเลย damage โอ้โห ยิงตรงหัวก็เจ็ดสิบยิงตรงตัวห้าสิบกว่าๆว้า น่าจะแรงนิดนึง โอกาสติด critical แบบสุ่มด้วย อือหือสองนัดดับเลย โอ้โห bot แค่สองนัดก็พอตรงตัว ถ้ายิงศีรษะนี้มีโอกาส one shot ก็ได้นะ ส่วนตัวถามว่ามัน โอ พี ไหมมันก็ โอ พี นะเล่นแบบเล็กๆ แต่แบบไกลๆนี้ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ ขอกินข้าวก่อนละกันสุกี้ โอ้โห bot bot อึอึบอกเลยนะครับว่าปืนนี้เนี่ยใครที่ทำภารกิจสุดท้ายเนี่ยก็ถือว่าคุณได้ปืนนี้นะครับผมหายาก โอ้โห ใครที่ชอบเล่น map ยึดแคนนี้คุณสามารถใช้ปืนนี้ยิงได้นะครับผม สบายเลยมีกระสุนไม่มีวันหมด มันเป็นปืนดาบ อย่างที่ผมกล่าวต้นคลิปนั่นเอง ตอนแรกมันนึกว่ามันจะเป็นปืนเป็นมีดซะแล้ว โอ้โอ้โห อย่างแรงคุณผู้ชม การลงกระสุนจะเป็นการเติมสะทาน ไม่ใช่ถ่านนะ มันเป็นทราย <laughs> ถ้าเกิดว่าคุณใช้โมดูลสีฟ้านี้ โอ้โห แรงคุณผู้ชมดู เก้าสิบสอง ปับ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  ยิงหัวอย่างแรง โอ้โห damage ร้อยแปด ต่อนัด เออเอออุ้ย เกือบตับเลยทีเดียว แรงนะ ถ้าเกิดว่าใส่เกราะเบาๆปุ๊บสองที เกราะหนักปุ๊บสามที อืม โอ้ บอกตัวปืนนี้ดี คลิปที่แล้วถือว่าพอใช้ได้ แต่พอปืนนี้ปุ๊บอยู่ระดับดีเลย สาเหตุที่อยู่ระดับดีเพราะอะไร เนื่องจากว่าปืนกลในนี้นะครับ มันจะไม่ยิงเร็วเหมือนตะกี้นะครับผม ยิงอย่างแบบช้าบ้างใช่ไหมมันช้าจริงๆ ไม่ไม่เหมือนปืนกลชนิดอื่น แต่พร้อมกับกระสุนไม่มีวันหมดอันนี้ดีมาก นั่นแหละผมก็อาจจะยังไม่ถึงแบบปืนที่ผมชอบนะครับผมอ่ะอ่ะอ่ะเอ้ยเอ้ยอืม อืมหืม critical ปึ๊บ โอ้ย อย่างแรง เติมทรายในนิทาน จะเรียกว่าในในดาบก็ได้นะ มันเรียกเป็นฐานก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับผม ดูจากแต้มก็เยอะพอสมควร อืม แบบคาร์บอยนี่ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างแบบนี้ก็กลับมา แต่ไม่ได้อยู่ในทีมไฟนะครับผม เพราะฉะนั้นผมก็จะเล่นแบบนี้แถมไปด้วยแล้วกัน อืมหืม damage โอ้ คนจริงๆจังๆ โอ้โห เฮ้ย พึ่งพึ่งพึ่งติดตาม อ้อมอ้อมนี่เลย ไม่ตามนะ ดีนะผมใส่รองเท้าข้ามศัตรูปุ๊บวิ่งเร็วไปชั่วคราวนิดนึง แต่การยิงอยู่บนบนปุ๊บมันก็พอเลงได้บ้าง ถึงแม้ปืนนี้จะไม่มีการซูมแต่การยิงปุ๊บช้าแรงด้วยนะครับผม ส่วนตัวถามว่าปืนนี้ก็ดีไหมก็ดีอยู่ แต่สำหรับคุณผู้ชมก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างว่าปืนนี้มันดีหรือไม่นะครับผม โอ้ เอออือหือ critical สวยครับ เจอคนอย่างนี้ก็ได้อยู่แบบเล็กๆแต่แมมไกลๆไม่ค่อยแนะนำ แมมคาร์บอยย้อนยุค อืมยิงบอทยิงบอทเฮ้ยเฮ้ยพึ่งอีกแล้วพึ่งอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย jetpack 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 อือหือเกือบยิงพาแล้ว ดีนะต้องใช้โมดูลระดับ X ถึงจะยิงแรง ยิ่งคุณใช้ระดับต่ำๆปุ๊บยิงไม่ค่อยเข้าเลย หกสิบหก เก้าสิบเก้าอ้อโห บางคนใส่เกาะอึดเอ้ยเอ้ยอือหือ โอ้ประมาณกันที่ได้โอ้โห หลุมดำ ระวังปืนหลุมดำและ นี่แหละ critical ยิงหัวนี่แรงมากคุณผู้ชม อยู่ใกล้ๆนี่โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าบังอย่าบัง โอ้ยอึบอึบแหลก อ่าเฮ้ยเริ่มชักจะชอบใช้ปืนนี้ซะแล้ว ปืนนี้ก็มันดีเลยมันก็ดีเลยนะ นี่นะโอ้ย จริงๆมันมีอีก skin อาวุธหนึ่งนะเดี๋ยวไว้ map ต่อไปผมขอเปลี่ยน skin ว่ามีความแตกต่างอะไรหรือเปล่าถ้าไม่มีความแตกต่างนี้ก็เป็นแค่ map เดียวเท่านั้นนะครับผม บางคลิปผมรีวิวเล่น map สาม map ต่อเนื่องแต่บางคลิปสี่อันเพราะว่ามันจะมี skin หนึ่งแบบ มันมันมีความสามารถพิเศษของอาวุธบางอันไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับผม ฉะนั้น ถ้ามีอาวุธไหนที่มันมี skin ใหม่ล่าสุดแล้วมันมีผลข้างเคียงเนี่ย ผมก็จะมาเล่นเสริมไปด้วยนะครับผม map เพิ่มเติมอีก map หนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงปุ๊บผมเล่นแค่สาม map เท่านั้นนะครับผม ผมมีกติกา โดยรวมนะครับว่าใครที่อยากจะได้ skin ใหม่นี้ก็สามารถได้ตอนมีจำกัดเวลา วันกำหนดนั่นเองนะครับผม ในระหว่างนี้มีคนสงสัยว่าพี่แล้วกล่องลอตเตอรี่เนี่ยพี่จะนำเสนออาวุธปืนเก่าไหมก็แน่นอนนะครับผมบางอาวุธผมไม่เคยนำเสนอ เดี๋ยวช่วงท้ายๆว่าถ้าคลิปนี้มียอดไลค์ตามที่กำหนดเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะครับผม แต่รอบนี้ผมก็จะมานำเสนออาวุธปืนของ Pixel Pass Season อันนี้ก่อนนะน่าจะเป็นปืนสุดท้ายนั่นแหละครับผมไม่เหมือนกับอันอัปเดตก่อนนะอัปเดตก่อนบางอันมีสามแต่อันเนี้ยมีแค่สองอันโอ้มันเป็นอะไรที่แบบ มันจบไวเกินบอกตรง ถ้ามันมีอาวุธใหม่ไหนที่ผมข้ามไปหรือไม่เคยนำเสนอเนี่ยผมก็จะมานำเสนอในอนาคตนั่นเองนะครับผม บอกตรงว่าทำไมช่วงหลังๆปุ๊บมีแต่ปืนของใน pay to win แบบอีเวนต์เสริมทำไมกันแน่เนี่ยแทนที่จะแบบอันก่อนนะก็ถือยังพอโอเคนะแต่อันเนี้ยมันยังมีแบบจ่ายเงินจริงๆ pay to win เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบหลายคนอาจจะมันรู้สึกแบบอึดอัดก็ได้นะครับผม สำหรับผมก็เป็นไปด้วยนะครับผม แต่นี้ก็เยอะพอสมควรนะครับผมโอ้โหยี่สิบเก้า skin ที่สองของอาวุธนี้นะครับก็จะมีความแตกต่างให้ได้ชัดก็คือเป็นตัวละครแบบในยักษ์จินนี่นั่นเองนะครับผม สีแบบประดับเป็นทองคำด้วยเป็นตะเกียง ถ้าสังเกตดีๆว่าตรงตะเกียงวิเศษนี้มันจะมีควันเป็นสีชมพูออกมานั่นเองนะครับผม โดยรวมแล้วถามว่า skin ที่สองนี้ก็ถือว่าสวยดีนะครับผมแต่ไม่มีความสามารถพิเศษอะไรเลยนะแต่ทีเดียวเลย คือถึงแม้ปืนนี้มันก็จะแรงนะแต่ถ้าเกิดอยากจะเล่นแบบเล็กๆเนี่ยก็ทำได้นะครับผม ส่วนการ reload ปุ๊บเป็นการหยิบตะเกียงวิเศษเขย่าแล้วก็วางแค่นั้นเองนะครับผมต่างกับโหลดเมื่อตะกี้ ใครชอบการโหลดกระสุนนี้ก็บอกคอมเมนต์ว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับผม แค่แค่แบบแกว่งตะเกียงเสร็จปุ๊บแล้วก็เข้าไปเลย อันตะกี้คือเติมสายปุ๊บใน มันจะเป็นรูปเป็นขวดเปล่าไม่แน่ใจขวดในแก้ว แต่นี่มันคนละแบบกัน เห็นไหมครับผม skin ที่สองนี้สวยดีแต่การ reload นี้ มันแปลกกว่าดูดิ ก็นั่นแหละผมก็เป็นการออกแบบ ที่แบบไม่เหมือนซ้ำใครนะครับผม โอ้โห รอบนี้เจอบอท โอเคตะกี้มันเยอะแต่นี่ก็เริ่มแบบเบาลงนิดนึง นั่นแหละครับก็คือ skin ตัวละครของยักษ์จินนี่และพร้อมกับ เอ่อปืนใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับผม ปับอุ๊ย ฝาพา โหย จากการใช้ปืนนี้ก็ อย่างแรงเลยดูโอ้โห ส่วนตัวอาวุธปืนนี้ โอ พี มันก็ โอ พี นะครับผมแต่มันขึ้นอยู่กับระยะการ เล่นนั่นเองนะครับผม ความถนัดแต่ละคนจะไม่เหมือนกันบอกไว้ก่อนนะครับว่ากิจกรรม Pixel Pass Season ในช่วงนี้เนี่ยบอกตรงๆมันมีน้อยมากเลยฉะนั้นก็ไม่แปลกเลยนะครับผมว่าคลิปนี้เนี่ยมันอาจจะรีวิวครบทุกอย่างโดยปริยายนั่นเองนะครับผมแค่นี้นะครับผมก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมผมขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับอาวุธใหม่ล่าสุดนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอดีเลยเลยนะครับผมก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือคำพูดคำจาไม่สุภาพในคลิปนี้ผม Nine_SOM ต้องขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกันอาวุธเซตของลอตเตอรี่ใหม่ล่าสุด ที่จะถึงนี้มันเป็นปืนใหม่อะไรนะครับผมสวัสดีครับ